ไฟไม่สว่างเลย สวัสดีค่ะ มาคุยกันนะคะ หวยหลวงตาเพิ่นให้มาแล้วเด้อจ้า หลวงตา หลวงตาลึกลับนะคะ ให้มาแล้วจ้า เพิ่นให้มา ก่อน แต่ว่าบ่รู้ว่าโค้งสุดท้ายสิมีมาให้อีกบ่ค่ะ หวยออกวันหยังวะ หวยออกวันอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมากล่องกันทางไหนเนาะสิสว่างนี่เนาะ อ๋อทางนี้สว่างอยู่เนาะอ่า หวยออกวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่สอง ไปเบิ่งหวยออกกัน <laughs> ไปดูวันหวยออกค่ะ หวยออกวันที่สอง สองวันศุกร์ หวยออกวันที่สองวันศุกร์จ้า ไลฟ์คุยกันจ้า ทำงานเหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิม หันข้างไปทิศข้าง เป็นบสว่าง ไปหา หันกล่องเอา เพิ่นให้มาหา หาเก้าค่ะ เดี๋ยวค่ะ ใส่นอกกระดาษเขียนให้เบิ่งให้ดูซี่เบิ่งก่อน เมื่อที่แล้วเพิ่นให้มาสองสี่สองเจ็ด สองแปดสองสามค่ะ เขาที่ เขาที่ สองเจ็ด วันนี้เพิ่นให้มา หนึ่ง สี่ อืม อืม สอง ห้า ห้าเก้า ห้า สาม จ้ะ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มาหาเก้าหาสามหาศูนย์หาหนึ่งค่ะ เพิ่นเพิ่นว่าหามาแห้ง เพิ่นว่าหาหลักหามาแห้งว่าซั่น เที่ยวก่อนเพิ่นบอกว่าหลักสองมาแห้ง ค่ะ เที่ยวก่อนเพิ่นว่าหลักสองมาแห้ง ค่ะเขาสองสองอีค่ะสองสองเจ็ดค่ะ เที่ยวนี้เพิ่นว่าหลักหามาแห้งว่าซั่น ส่งคืออยู่ค่ะมันเป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ หลวงปู่ลึกลับค่ะ หลวงปู่ลึกลับ มันให้มาแล้ว ให้ให้งวดแล้วเพิ่นให้งวดแรกรอบนี้เขาเป๊ะเลยค่ะ โอ้มีกลับ เพิ่นก็บอกกลับอยู่ดิ เพิ่นบอกกลับอยู่ ผู้ใดอยากกลับก็กลับด้วยค่ะ เพิ่นให้มาตามนี่ล่ะห้าเก้า ห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะเพิ่นว่าราคามาแห้งว่าสั่น ส่งสิคืออยู่ ค่ะ โทรศัพท์กันเพราะว่าคุยกับพ่อโทรมาแล้ว จำไม่ได้ค่ะเด้อเพิ่นให้มาแล้วค่ะหลวงปู่ลึกลับค่ะ หลวงปู่ลึกลับให้มาแล้ว ฮ้อนค่ะ ฝนเป็นตะตกกับบ่ตก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตื่นเช้ามานี่อาบน้ำแล้วสองรอบแล้วค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ